สวัสดีครับ ผมนายทัศพล เกิดสุข นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ สาขาจุลชีววิทยา จะมานำเสนอผลงานแบบ e-poster ในงาน Medical Science Student Research ครั้งที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง การเสริมฤทธิ์ของเปปไทด์ต้านจุลชีพ และยาปฏิชีวนะต่อเชื้อ Methicillin Resistant Staphylococcus aureus ที่เจริญอยู่ในรูปของไบโอฟิล์ม หรือ Synergistic Effect of Antimicrobial and Antibiotic on Methicillin Resistant Staphylococcus aureus in Biofilm Form ที่มาและความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ปัญหาที่พบในปัจจุบันของเชื้อก่อโรคที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะ มีสาเหตุมาจากการใช้ยาปฏิชีวนะแบบผิดวิธี จึงทำให้เชื้อก่อโรคมีการปรับตัวให้ทนต่อยาปฏิชีวนะ ได้แก่เชื้อ Staphylococcus aureus เป็นเชื้อฉวยโอกาสในผู้ป่วยที่อยู่ในสภาวะพักฟื้น ซึ่งพบว่าเชื้อ Staphylococcus aureus มีการพัฒนาให้มีการดื้อต่อยาปฏิชีวนะเพิ่มมากขึ้น โดยชนิดที่สำคัญได้แก่ MRSA เป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรง และเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงขึ้น ในปัจจุบันมีสารต้านจุลชีพที่ถือเป็นแนวทางใหม่ในการรักษาได้แก่ เปปไทด์ต้านจุลชีพ หรือ Antimicrobial Peptide ที่มีความสามารถในการทำลายจุลชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยงานวิจัยชิ้นนี้สนใจเปปไทด์ต้านจุลชีพ DH-WA5 ซึ่งยังไม่มีการรายงานว่าเปปไทด์ต้านจุลชีพ DH-WA5 สามารถทำลายเชื้อ MRSA ที่อยู่ในรูปของไบโอฟิล์มได้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาและความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ ซึ่งอาจเป็นแนวทางในการลดและทดแทนการใช้ยาปฏิชีวนะต่อไปได้ครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ เพื่อศึกษาเปปไทด์ต้านจุลชีพ DH-WA5 ต่อเชื้อ MRSA ที่อยู่ในรูปของไบโอฟิล์มครับ วิธีการทดลองนะครับ เตรียมเชื้อด้วยวิธี Direct Colony Suspension ให้มีปริมาณของเชื้อเท่ากับ1คูณ10ยกกำลัง6 CFU per ml ใส่เชื้อปริมาตรหลุมละ 90 ไมโครลิตร บวกกับอาหาร 1% TSBG 90 ไมโครลิตร เปลี่ยนเป็นฝาเป๊ก และบ่มที่ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง เขย่าที่ 150 RPM จากนั้นเพื่อทำให้เกิดการสร้างไบโอฟิล์ม จากนั้นนะครับเตรียม Challenge Plate โดยมี condition ดังนี้ เปปไทด์ต้านจุลชีพ DH-WA5 แวนโคไมซิน มิวพิโรซิน แวนโคไมซินบวกมิวพิโรซิน เปปไทด์ต้านจุลชีพ DH-WA5 บวกแวนโคไมซิน เปปไทด์ต้านจุลชีพ DH-WA5 บวกมิวพิโรซิน Negative Growth Control Positive Growth Control จากนั้นย้ายฝาเป๊กมาใส่ Challenge Plate และบ่มที่ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 0 6 12 และ 24 ชั่วโมงครับ จากนั้นล้างเป๊กด้วย 0.9% normal saline 1 นาที แล้วย้ายฝาเป๊กไปใส่ที่ Recovery Plate ที่ใส่อาหาร MHB ปริมาตรหลุมละ 200 ไมโครลิตร นำไปโซนิเคตที่ 5 นาที 40 เฮิรตซ์ครับ จากนั้นเจือจางตัวอย่างแบบ 10 fold serial dilution ตั้งแต่ความเข้มข้น 10 ยกกำลังลบ 1 ถึง 10 ยกกำลังลบ 4 จากนั้นนำไป drop plate ที่อาหาร TSA บ่มที่อุณหภูมิ 37 องศา เป็นเวลา 18-24 ชั่วโมงครับ จากนั้นนับจำนวนโคโลนีและนำค่าที่ได้ไปเขียนกราฟระหว่าง log CFU ต่อมิลลิลิตรเทียบกับเวลาครับ ผลการทดลองนะครับ แกน x แสดงถึงช่วงเวลาต่างๆ แกน y แสดงถึงค่า log CFU ต่อมิลลิลิตรนะครับ จะเห็นได้ว่าเปปไทด์ต้านจุลชีพ DH5 เสริมฤทธิ์ร่วมกับยาปฏิชีวนะแวนโคไมซินในการฆ่าเชื้อ MRSA ที่อยู่ในรูปของไบโอฟิล์มได้มากยิ่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป 12 ชั่วโมง พบว่าเชื้อ MRSA ถูกทำลายทั้งหมดครับ วิจารณ์และสรุปผลการทดลองนะครับ เปปไทด์ต้านจุลชีพ DH5 เสริมฤทธิ์ร่วมกับยาปฏิชีวนะแวนโคไมซินในการฆ่าเชื้อ MRSA ที่อยู่ในรูปของไบโอฟิล์ม เนื่องจากเปปไทด์ต้านจุลชีพ DH5 สามารถเข้าไปทำลายโพลีแซคคาไรด์และไบโอฟิล์มแมทริกซ์ทำให้ไบโอฟิล์มถูกทำลาย หรือทำให้เกิดช่องว่าง ส่งผลทำให้ยาปฏิชีวนะและหรือเปปไทด์ต้านจุลชีพ DH5 เข้าไปทำลายเชื้อได้โดยตรงครับ งานวิจัยฉบับนี้เสร็จสมบูรณ์ลงได้เนื่องจากได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากดร.เอกลักษณ์ พุกนุ่น อาจารย์ที่ปรึกษางานวิจัยในครั้งนี้ที่กรุณาให้คำปรึกษา ชี้แนะ อีกทั้งยังคอยถ่ายทอดวิชาความรู้ แนวคิด ด้วยความเอาใจใส่อย่างดียิ่งมาโดยตลอด ผู้วิจัยจึงขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ ณ โอกาสนี้ การนำเสนอของผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ